เมื่อวานอ่ะ
ฮะ
ก็เป็น
เป็นเบาหวานด้วยเป็น ก็ไม่รู้ว่า มันสั่นอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้จะทำไงช่วยมันขยับไม่ได้เลยอ่ะเข้าห้องน้ำก็เองไม่ได้ลากกันไปลากกันมา
เป็นมานานอย่าง
ก็เป็นมาเริ่มเป็นมาตั้งแต่ปีใหม่แต่ว่ามันก็เขาก็พอลุกขึ้นได้ไงก็ไปหาหมอก็กินยารักษามาตลอดแต่เนี่ยเพิ่งจะเป็นเมื่อวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยมันเริ่ม ลุกไม่ได้มันสั่น
ชวนผู้ป่วยเนี่ย
ไม่ใช่ใช่ยาพอป่ะ ป้าจะไป ด้วยหรือว่าป้า
ไปด้วยค่ะไปด้วย โจ้มันจะชนนะ
ได้ ไหม
ไม่ไหว
ได้ไหมคะ เออค่ะระวังจะหล่น
ไปโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะ
ค่ะ ได้บัตรก็ ไปจะพาไปดูละ มีบัตรไปยุ่งเยอะเอ๊ะบัตรไปไหนวะ
โดนคอยกนะ
ได้ไหม พี่ตอมจับทางโน้นเดี๋ยวน้ำแบงค์หล่น